หวะ1 2 3น้องหมาตอบ4แล้วลองสั่งคอยดูอ่ะ eye contact ดีสวยอ่ะเอ้ยเดินดีนะอ่ะแถวนั้นพอครับ3 เมตรพอแล้วท่านเอาเรื่องสติ เฮ้ยหูสวย เออ แต่เอ้ย เฮ้ย perfect เฮ้ยหยุดน้องหมาระวังระวังตัวหยุดเองด้วยนะใช่เราสนใจเขาคิดและเชื่อ eye contact สวย ยกหน้ามองสวยเสร็จขยับ กลับไปใกล้ๆ แล้วก็ชมอย่าจับ ตัว
Good boy.
จับสวยพุทไปจังหวะนะไม่ต้องรีบกลับ ชมถึงสูงผมสนใจเรื่อง eye contact โอเค สวย ระดับหนึ่งหนึ่งสองสามนั่งยองๆเรียกโมโจไป
Mojo. Good boy.
โอเค ชมเออลองขอลองหน่อยขอลองหน่อยอาทิตย์แรกเนี่ย เราจากเดิน leader walk เนี่ยห้ามขาดนะครับหนึ่งสองไม่ต้องรีบ ถ้าให้เป๊ะน้องหมาจะได้ยอมรับแบบมีสติ ผมเน้นคำว่ายอมรับแบบมีสตินะ ไม่ใช่ยอมรับด้วยความกลัวนะ eye contact นั่งหมอบเลยเฟนสวยมากหมาคุณ คอย Good boy stay Good boy stay หมาคุณน่าขโมยเหมือนเดิมว่ะ เก่งเก่ง Good boy Good boy โมโจโมโจ stay เปิดโอกาสเขาหนีนะครับ Good boy stay Good boy stay Contact โคตรดีเลยอะ Good boy stay Good boy อุ้ม เก่งมากครับ คือแบบมองพ่อแล้วก็แบบอยากรู้ว่าพ่อจะทำอะไรต่ออ่ะ นี่ work มากเนี่ย auto learning สนใจคุณตลอดเวลา คุณอาร์ตลองสั่งโมโจ sit ดิครับ ไม่ต้องเลยอ่ะ จริงๆอ่ะ เห็นนะ auto learning เกิดขึ้นตลอด โคตรดี เห่าน้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์ละ80ได้ยัง ได้เนาะ
ได้